สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องเมื่อวานนี้ได้ทำการแสดงถึงสองเวทีเลยทีเดียวก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนกันแล้วกัน FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มาเว้าเรื่องเล่าวของความตาฮักตาแพงนะพี่น้องความเก่งนะคะพี่น้องบอกว่าเก่งสุดๆอีหลีหลาน้อยเฮาขณะนี้อายุย่างเข้าสู่สิบเก้าปีเต็มนะคะพี่น้องเดือนกรกฎาคมนี่แหละนะคะพี่น้องสิฮอดนี่แหละนะคะเก่งขนาดพี่น้องเอ้ยรับงานสองงานเลยได้เดือนพี่น้องจ้านะคะขึ้นเวทีมินิคอนเสิร์ตนะคะวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานะคะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของงานผู้หลักผู้ใหญ่อีหลาน้อยเฮาก็แต่งตัวเป็นตาฮักตาฮักพี่น้องสมกับไปงานผู้หลักผู้ใหญ่นะคะพี่น้องงานหยังวะติเป็นงานตุ้มโฮมนะคะพี่น้องเรียกว่างานโฮมกันสั่นนะคะโฮมกันบ่ได้หมายความว่าโฮมกันจังซั่นเด้พี่น้องเพิ่นแสดงอยู่ที่เพิ่นเอ่อเป็นงานอยู่ที่กันทะลักนะคะพี่น้องนะคะถือว่าเป็นงานโฮมกันนะคะพี่น้องแอดกันทะลักนะคะพี่น้องอันนี้คืองานซื้องานเพิ่นนะคะพี่น้องจัดขึ้นที่ณสวนสาธารณะหนองกวางดีดนะคะพี่น้องอำเภอกันทรลักษ์นะคะพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษนั่นหมายความว่างานนี้นะคะเพิ่นได้เชิญอีหลาน้อยมาซึ่งเป็นงานที่ท่านเอ่อคุณกวางนะคะพี่น้องไตรสุรีนะคะไตรสรณกุลนะคะพี่น้องเพิ่นเป็นเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะคะพี่น้องเพิ่นได้จัดงานนี้ขึ้นนะคะและที่สำคัญก็คือตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งของเพิ่นก็คือโฆษกกระทรวงมหาดไทยนั่นเองนะคะคุณกวางนะคะพี่น้องเพิ่นได้จัดงานนี้ขึ้นมานะคะและพร้อมกันนี้ก็คือถือว่าเป็นงานโฮมกันนะคะพี่น้องเป็นงานที่บอกเลยว่าโอ้โหจัดขึ้นที่สวนสาธารณะนะคะพี่น้องหนองกวางดีดคนเต็มสนามพี่น้องอีหลาน้อยเฮาขึ้นเวทีประมาณเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเขตนั่นละแวกนั่นเต็มพี่น้องเลยนะคะพี่น้องบอกว่าเป็นงานที่แน่นขนาดอีกงานหนึ่งก็แล้วกันซึ่งเป็นมินิคอนเสิร์ตพี่น้องนะคะก็ถือว่าไปแสดงต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือในงานก็จะมีท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็คือท่านอนุทินชาญวีรกุลเพิ่นมานำนี่พี่น้องอีหลาน้อยเฮาขึ้นทำการแสดงโอ้ยสุดๆเอาอยู่อีหลีขึ้นแสดงผู้เดียวพร้อมเด้พี่น้องสุดยอดอีหลีนะคะหลังจากสองทุ่มถึงสามทุ่มมาพี่น้องจากงานนั่นก็บอกว่าเป็นงานที่อีหลาน้อยรับมืออย่างหนักเลยนะคะพี่น้องมาเดินทางต่อมาอีกร้อยกว่ากิโลว่าสั่นพี่น้องมาที่อำเภอเมืองกัดเมืองจันทน์บัดนี้พี่น้องมาทำการแสดงขึ้นวงใหญ่ นะคะวันหนึ่งก็คือไปขึ้นวงมินิคอนเสิร์ตแม่นว่าล่ะพี่น้องตอนช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่ม แล้วก็เดินทางมาอีกร้อยกว่ากิโลพี่น้อง อีหลาว่ามันอีหลาสิบ่ทันว่าซั่นพี่น้องมาทันคือเก่านะคะพี่น้องไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านเก็บงาตำบลเมืองจันทน์อำเภอเมืองจันทน์จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องระยะทางห่างกันประมาณร้อยกิโลพี่น้อง นะคนผู้เดียวแล่นสองงานพี่น้องจ๋าสุดยอดอีหลีสำหรับอีหลาน้อยนะคะขึ้นทำการแสดงแต่ละเวทีนี่เอาอยู่ทุกเวทีเลยทีเดียวเจียวนะคะท้ายคลิปนี้แอดเพนเองก็มีภาพทำการแสดงของอีหลาน้อยถึงสองเวทีให้ได้รับชมกันนะคะเชิญติดตามรับชมนะคะพี่น้องขอบคุณสุขุสุคนนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามน้ำแน่นะคะขอบคุณหลายๆจ้า
ที่เป็นคน ตั้งแต่วันนั้นบอก ที่เป็นคน เป็นแต่ก็แค่ในฝัน น้องแล้ว การโดนหัวใจแหลกลานเป็นตำนาน ทางเดียวอยู่ที่ก็ได้ที่เพื่อใจที่หายโอเค แค่ตายเขาแค่ยังบ่แลบ่เดียวว่าต้องโหดใจ ใจมันบอกเดียวบอกเจ้าของคำเดียว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่คนนั้นบอกหาที่เป็นคนหักเป็นแต่ก็แค่ในฝัน ยกแล้ว สารตอนหัวใจแหลกลานปีตำนาน เอาทางเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้เอาใจไปหาเจ็บแค่แค่ตายเขาก็ยังบ่แลบ่เกี่ยวว่าต้องโทษใจ ใจมันบอกเดียวทางเจ้าของทางเดียวมาคือบ่ มาคือบ่ มาคือบ่หัวใจ ทางเจ้าของทางเดียวมาคือบ่ ไม่มาดอกไอ้น้อยแล้วกันเป็นเดิมพี่น้อง นัดกันอยู่กันเลยเด้อนัดกันอยู่กันเลยเด้อเลยมาเจออยู่ อะไรดึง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  ตกตะลึงไอ้กูแล้วกูแล้วไอ้กูแล้วกูแล้วเลยกันแล้วให้คอยตกได้เราเข้ามาเป็นคู่น้องนี่ดูอยู่กับแกนี่ตกตะลึงน้องมาที่เกิดอานั้นเธอบ่เห็นอาย บ่เห็นเลย มาอายอายุเด้ออายเด้อ ขอเสียงคนโสดอีก รอบนะจ๊ะ ตัวแม่อยู่ไหนเนาะ ฮักอายสบายที่ข้าบอกน้องให้ ฮักอายที่สุดแต่ว่าน้องคนเองบ่น้องสเปคน้องทางยิ้มตาจะบอกก็คงแต่น้องต้องตัดใจคงบ่มีคนใดใจ เป็นแค่น้องทักที่เป็นคนจากในนามเธอชอที่รอตลอดแต่ฮักเขาเป็นไปบ่ได้หากอยู่แต่ว่าหนูมีคนข้างกายต้องขอโทษอายหลายๆที่ท่าที บ่แม่นของเขา ฮักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวว่าอยากให้ไผต้องมีน้ำตาฮักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่หลังจากเขาเจอกันตาเธอ ไปเที่ยวดู แต่ใจนี้โอกาสคนละเด้อจะลาใหม่ฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องรู้ที่เอาเงินให้คนละบอกมาโดนน้องทิมเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่ถูกฮักอายฮักอยู่ แต่หนูมี ผัวแล้ว พิเศษกาเมืองในรอบนี้นะคะ มีเอวใจเอวนะผู้สาวเด้อ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ